สวัสดีครับผม อ่ะ ฝนตกครับอยู่ไม่ได้แล้วเรารีบเครื่องลงแล้ว เออ ต้องรีบลุยแล้วไม่ได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้น้ำท่วมนะ ให้คนพวกดูน้ำบอก พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้าค่อยลงว่างั้นโอ้ผู้จัดการ ลงมาในบ่อพอดีครับบอกว่า ไม่ได้ครับต้องลงวันนี้ไม่งั้นพรุ่งนี้งานเข้าเลย โอ้ฝนมาตกคืนนี้ก็ท่วมมาเลย โอ้ยกยากนะครับเรา ทางมันชันนะโอ้ตอนเอาขึ้นนี่โอ้ ลำบากสุดๆ ตอนลงก็ต้องระวังนะครับ เพราะเครื่องอย่างเดียวก็พอทนอยู่เจอแพเข้าไปอีก แล้วถังนี่ในรั่วมันก็ไม่รู้หนักน้ำหนักอะไร โอ้ เป็นเจ้าสามสองสามนะครับ ดี ทู ยกไม่ได้ ดี ทู น่าจะหัวทิ่มนะ โอ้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  อืม ค่อยๆครับเดี๋ยวเชือดขาดขึ้นมาเลย ใจเย็นๆดิโอ้สวิงก็ได้เลยแล้วตูดมันรถแมคโครมันเอียงอยู่อ่า เรียบร้อยดีครับ ราบรื่น อย่างชันนะครับ ตอนเราขึ้นนี่หวาดเสียวนะ โอเคครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะครับผม สวัสดีครับ